อะไรวะมืดหรืออะไรสักอย่างนะ
ใช่ใช่คนนั้นพิมพ์11มาหน่อย หรือไม่ก็
มืดหรือรู้ไม่รู้
ขอตี้มาหน่อย ไม่เพราะว่าคนนั้นมันหลุดเห็นตี้ผมก็ดึงโมลิแค่นั้นไม่ได้เตะใคร
เนี่ยคนที่พิมพ์ อะไรนะ กดอะไรไม่รู้เด้งออกตี้อ่ะ
เนี่ย
มันเป็นจังหวะโบ๊ะบะแบบว่าคนหนึ่งหลุดอีกคนหนึ่งค้างพอดีก็เลยงง
คนนี้แหละ
อ๋อก็คือพินคนนี้ พินก็คือเพื่อนโมนี่แหละ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เออไม่สื่อสารกันแล้วครับ
เอ้าไม่ก็มันหลุดตี้ไป
<laughs>
ให้มันโบ๊ะบะไงแบบมันมี
ใช่แต่
ใช่
คนเข้าคนหนึ่งคนหนึ่งค้างคนหนึ่งหลุดนึกออกไหม
ผมไม่ได้เตะ
เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ก็คือจังหวะเมื่อกี้ก็คือเห็นหลุดออกไปแล้วถูกไหมก็มันก็เลยว่างหนึ่งแต่คิด
แบบมัน นัว
ใช่
ว่าน่าจะเป็นตัวหลุดแล้วปุ๊บพอทีเนี้ยก็ดึงโมลิเข้ามาแล้วเหมือนมันมีแจ้งเตือนขึ้นที่ยามะแล้วยามะก็หลุดไปเลย
ใช่
เอา
คิดว่า
เอาผมไปย้ายไปฝั่งนู้นหน่อยครับเอาผมย้ายไปตีแรกหน่อย
ผมก็ว่าอยู่ที่มันก็เต็มอยู่ก็เล่นได้
ไม่
สำหรับผมย้ายไปตีแรกได้ไหม
อะไร สู้
ไม่ใช่
อ๋อแต่ว่าคนมาในนั้นเน็ตนี่หว่า
ใช่ใช่มันไม่ใช่
เน็ตมันหลุดมันเลยเล่นไม่ได้มันก็คือ11คน ก็คือฟรี
ใช่ใช่
เอาไปเก็บ
อ่ะ
เก็บเลยนะ
เรียบร้อยเก็บแล้วนะ
เราดวงจันทร์ยัง
อีกอันหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเราเก็บแล้ว
ไม่ผมไปเก็บแบบเจ๊อะก็คือไปยืนยันกับเจ๊ว่าจะเอาแบบดันโหดหกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เก็บตาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ตีเลย
ถ้าไม่ผ่านก็พักเนาะ
เหลาแทงปลาไหล
เออ สองรอบสองรอบพักแล้วสองรอบพักแล้ว
สองรอบสองรอบ
ไม่แล้วจะลง1
เพราะว่า
ถึง 5ไหมเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ลง
ลง
ลงก็ได้เอา
ลง
อ้าว
ลงดิลงลงลง
ลงก็ได้เอาใครใครลงไม่ลงบอกได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะถ้าแบบเหนื่อยก็บอกเลย เพราะว่ามันก็เดี๋ยวค่อยหาคนมาลงแทนอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นช่วยเด็กไอ้เหี้ยต้องฮิวแล้ว
ไปเบบี้สีเมืองอ่ะ
มันต้องแบบเออต้องช่วยน้องๆอะไรช่วยคนใหม่
เดี๋ยวก็มีเบบี้หลงหยินมาแล้วนี่
เออ เราช่วยฮิวเราช่วยฮิว
เพราะว่าก็ยาวสักพักหนึ่งอะลงดันนั้น1 ถึง 5ก็ยาวอยู่นะ
แม่ถ้าไม่ได้ท้าทายมันก็คง
ถ้าไม่
ไม่นะ
ใช่ใช่
ท้าทายมันก็สั้น
ถ้าปกติน่าจะไม่ขนาดนี้นะ
หลบมา
อันนี้มัน
น่าจะต้องลองดู
พิสดาร
โอเคผมต้องสแกนละ
เห็นชื่อแล้วสแกนสแกนหน่อย
จะรู้ไม่เกิดเดี๋ยวเกิดผ่านขึ้นมา
หยุด แก้แล้วแก้แล้ว
เออ
ที่คุณเทน
เออ ถ้าเห็นเลือดตัวเองลดสักครึ่งหลอดนี่รีบไปนั้นเลยอะรีบฮิวหรือทำอะไรก็ได้
โอ้เนี่ยจะหายจะหาย
เอ้ยเออ
ก็รีบฮิวไปเลย
ค่า คานบคานบ
อ๋ออ๋อใช่ใช่หมาป่าหมาป่า
อยู่เฉยๆไม่ต้องกดอะไรโอเค
อ๋อเราเข้าใจแล้ว ไอ้บอสที่มันจะฆ่าเภสัช
หายแล้ว
<laughs>
เราเห็นแล้วเห็นเส้นแล้ว
มันไม่ข้ามหัวมั้งเหรอ
มันนี่เอง
ลูกน้องแม่งเทพจังวะ
ข้ามเพทัด
มันนี่เอง
ใช่มันจะง่ายๆมันจะทำลายพวกที่ทำแม็กอ่ะเพื่อทำแม็กไม่ผ่านอ่ะถูกแล้ว
สัตว์ ใช่ใช่
ต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้ โอเคผมต้องสแกนกรรมแล้ว
เห็นแล้วสแกนสแกน
เลือดลด
คุณนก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 
เลือดลดเลือดลด
มันเป็นหน้าที่ผมแล้ว
แก้แล้ว
เลือดลดไวนะต้องฮิวจังหวะนั้นเลือดลดอีกแล้วผมต้องฮิว
รถอยู่ 6,500 เลย
แก้แล้วแก้แล้ว
ฮิวสู้เข้าไปแล้ว
ดอกละ 6,500
รับยาไป
โอ้โห
หายแล้ว ขอบคุณยา มีใบประกอบอาชีพ
ยาผีบอก
สองงู
ปะเนี่ย
สองงูสองงูสองงู
เสางูแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของเสางูแล้ว
ได้
ตีนั้นแยกได้ไหม
หลบนะหลบเส้นดีๆนะ
เพลงที่มีงูออกมา
บอสไม่ได้ล็อกผม
ได้หลบเส้นดีๆ แล้วก็อย่าไปไกลมากนะมันจะเล็งหลบเส้นดีๆ
มีลูกน้อง ลูกน้องออกมาระวังนะ
ลูกน้องก็ตีมัน
อุ้ย
ไม่เป็นไรมาแล้วนกมาแล้วนกมาแล้วนกเฮ้ยหนีหนีหนี
ฮิวจ้าฮิวจ้าฮิว
ผมต้องสแกนกรรมแล้วมันถึงหน้าที่แล้ว
สแกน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  คุณเทมอยู่ที่คุณเทม
โอเคผมฮิวแล้วระหว่างสแกนกรรมผมฮิวทันทีเลยอย่าเอาวงมาวางตรงกลางนะ
เฮ้ยผมโดนว่ะ
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
เลือดลดเลือดลด
ต้องเอาวงไปวางขอบๆตีละ ไป หลบ
ดูด
หลบหลบตีไป
รอบ
มีคนชุบไม่ได้เหรอ
ตีไปมันยังไม่
เราชุบแล้วแต่เขาไม่ขึ้น
อาจจะต้องคูลดาวน์มั้ง
เขาไม่เกิดเหรอ
อาจจะคูลดาวอาจจะคูลดาว
ตีไป
เอาชุบไปแล้ว
รอบนี้ทำไมทรงดีจังวะ
ตี
หมาป่านะหมาป่าหมาป่า
ผมดูหน้าที่ผมอย่างเดียวตอนนี้
เข้าใจแล้วตอนเรียกชื่ออะสแกนสแกนสแกน
โอเคหน้าที่ผมมาแล้ว เดี๋ยวแม่งผมโดนมันงัดอยู่พอเวลาหน้าที่ผมปุ๊บมันจะงัดผมทันทีเลย
ซิลลิงซิลลิงซิลลิง ซิลลิงเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคฮิวสู้แล้ว
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
มาหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อยมาแทงอีกคนอีกคน
โอเค คือหน้าที่ใครปุ๊บมันจะเริ่มงัดตัวนั้นอะ
ใช่ใช่รับทราบรับทราบ
คือมันไม่อยากจะให้เราผ่านเพราะมันทำลายคนทำแม็ก
ใช่มันทำลายเรา
ฉลาดอยู่แม่ง ไอ้สัส
มันทำลายเรา
ใช่
<laughs> มันทำลายคนทำแม็กกูเลยเว้ยมันเล็งไว้เลยอะว่าเออแม่งถึงเคสมึงกูจะงัด
ตีมัน งั้นก็ตีมัน
ตีมัน
มึงก่อน
มันรังแก
ใช่
บอสเกาะแตกแล้วใกล้แล้ว
มันรังแกเรา
เดี๋ยวถ้าเกาะแตกเราได้ 5 วิในการทำ
บอสใกล้เกาะแตกแล้ว
damage แค่นั้นแหละ
หมาป่าระวังนะ
ไปเผาไปเผาไปเผามัน
ใช่
ทำไมมัน
งัดอยู่
ไม่ลดเลย
ผมถึงหน้าที่
เฮ้ยทำไม
สแกน
ผมแล้ว
ไม่ลด
สแกนสแกนสแกน
หน้าที่ผมแล้วหน้าที่ผมแล้วหน้าที่ผมแล้ว
คุณเชียงแมวคุณเชียงแมว
เอาผมฮิวสู้
คุณเชียงแมว
ฮิวสู้ให้
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
อยู่นี่ช่วยด้วย
แทงอีกคนหนึ่งแทงอีกคนหนึ่ง
แก้แล้วแก้แล้ว
ทำไมรอบนี้
หลบนะเอาออก
โอ
มันส่งดี
ไปออก้ไป
ไปตี
จังวะ
เอาออกไปเอาออกไปเอาออกไป
งูแล้วนะ
สองงูสองงู
เอาออกไปสองงู
เอ้าเปิดหน้าต่างประตูทำขี้เกลืออะไรวะ
ตีไป
ทำไมรอบนี้มันส่งดีจังวะ
ตีไป หลบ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  คิดว่าบางคนอาจจะปิงด้วยบางทีเราไม่รู้ว่าใครเล่นด้วยสภาพแวดล้อมยังไง เขาอาจจะพยายามเล่นแล้วแต่ก็หลบลำบาก
ผมก็ปิงนะ
ก็นั่นแหละ
มาแล้วนกมาแล้วนกกลับไปตีบอส
ตีไป
กลับไปตีบอส
หลบ
ไหนอยากเหี้ยกูปวดขี้ด้วยสัส
ผมต้องหน้าที่ผมละ
สแกนสแกนสแกน
เอ้ยมามามามันชาร์จชาร์จ
ไอ้โดมโดมใครโดมโดมโดม
หน้าที่ผมโดมโดมหน้าที่ใครนี่เข้าไปอยู่รวม
โดมใครโดม
แก้พิษแล้วนะ
ผม
โอเค
แก้พิษแก้พิษแล้ว
โอเค ตีไปแล้ว
นาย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 มีเสียงนายด้วย
มันเป็นหน้าที่
ใน
นายนายนาย
นี้ด้วยเพิ่งรู้
ของใครก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีเว้ย
กูลืมไป
เสียงเน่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 
ใช่
กูลืมไปว่าตัวกูมีโดม
ไม่แตกหมู่อะถ้าไม่สแกนอะ
ลืมเลย
หมาป่าหมาป่าระวังระวัง
มันไม่ใช่หน้าที่ผมอะ
ไหนลูก
ระวัง
หลบ
น้องกันไหนหมาป่าไม่รู้ตีแม่งหมดแล้ว
หมาป่าหมาป่าหมาป่า
ใช่ ตีไปตีไป
เจ็บ
ขอให้
หมาป่านะ
ตีไป
ผ่านหน่อยไอ้
หมาป่า
ตีไปตีไป
เหี้ย นบนบ
ยังไม่ใช่
นบ
นะ
หน้าที่ผมต้องฮิวแล้วผมกำลังครึ่งหลอดระวัง
เมื่อกี้นกเป็นหมาป่า
ต้องออกมาฮิวแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วก็โดน
ต้องพยายามใช้ skill อมตะเพื่อหน้าที่ผมแล้ว
สแกนสแกนสแกน
สแกนสแกน
แล้วก็ฮิว
ผม
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
เนี่ยผมฮิว
พิดอยู่ที่ตัวเองอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่ะไม่ว่ะหายละ
เอาให้ใส่วง
โอ้ยคนเอง
อีโดน skill พอดี
เฮ้ยรอบนี้ส่งดีอยู่นะ
หลบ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 
อีกคนอีกคนเจอแล้ว
โอ้ยทำไมกูโดนพิษสองทีเลยวะเฮ้ยพิษ
ไม่เอาเราจะไม่พูดอะไร
แก้แล้วแก้แล้ว
เล่นต่อไป
เล่นต่อไปยังทำได้อยู่
เกิดใหม่ได้ไหม
ตีไป ทำ damage เยอะๆโอ้ยผมไม่มีแล้วผมจะตายไม่มีฮิว
เพื่อนฮิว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 
เฮ้ย
ใช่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 
สำรอง
มีลูก
ใช่ต้องฮิวให้ผม
เฮ้ยมีนะ
เพื่อนด้วยว่ะ
วง
มี
ตีอย่างแรงเลย
เหรอ โอเค
แล้วโอเค
โอ้โหโอ้
รอดจากตรงนี้
รอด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 
ยังไม่ถึงหน้าที่ผม หลบ
แล้วก็นาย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 
ลบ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 
หน้าที่ผมหรือเปล่านี่น่าจะถึงแล้วแม่
ยัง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 
ตีไป
เฮ้ย มอน
ตีไป
อย่ามาระวังอย่า
ก็ออกกูก็ออก
ผมฮิวให้
มอนจะออก
มีอันนี้หน้าที่ผมแล้วอ่ะแต่ผมอยู่ใน
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
นี้เหี้ย เอาสแกนกรรมแล้ว
สแกนสแกนสแกน เขาบอกว่าพี่เอกสแกนแล้วแต่ไม่โดนคน
ไม่รู้ตีงูอยู่
อยู่ที่บอสผมกดที่บอสอยู่แล้ว
ไม่โดนคนติดพิษอ่ะ
งูอยู่
ใช่ใช่แต่มันไม่มีชื่อคน
ผมกดที่บอสอยู่แล้ว
ไม่ไปแก้เอา ไปเอาให้ยาอีกคนหนึ่งที่คุณเทมคุณเทมคุณเทมเลื่อนรถ
อ่า ไม่ต้องกดใช่ไหมตอนนี้
เอาไปยาไป
เอา
รอลูปใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ต้องเลย
โอเค
มีวิญญาณนกอยู่ตรงนู้นด้วยระวังโดนตก
ผมกดอยู่ที่บอสเสมอถ้าคนที่โดนสแกนออกก็ไม่เจอแม่
ใช่ใช่ใช่ไม่เจอไม่เจอ
มันจะไม่เห็นเพราะว่าผมจะโยนไปที่บอส ถึงเวลายังเนี่ยเหมือนมันบอกอะไรสัก
กลางกลางกลาง
ชาร์จชาร์จชาร์จ
เอาเลย
กลางกลาง
ชาร์จชาร์จ
โดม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 
กลางกลาง
รวมรวมโดมโดมรวมรวม
โดมโดม
ปุ่มแล้วก็อันติมันไปเลย
ใช่แล้วก็ใน
ถึงเวลาผมแล้วเนี่ย
ฮิวฮิว
เฮ้ยมันออกถี่จังว่าแม็กเลย
สแกนสแกนสแกน
อ่ะสแกนแล้วน่าจะเห็นแหละ
อยู่ที่บัสซัมบัสซัมมารับยาก่อน
ผมฮิวให้ ฮิวให้ฮิวให้ฮิว
รับยารับยารับ
โอ้ยโอ้ยโอ้
ให้ฮิวให้
แล้วรับแล้ว
ยโดนดูดโดนดูด
ฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้
ให้แล้วให้แล้วให้ยาไปแล้วให้ยาไปแล้ว
ตีไปตีไป
เฮ้ย
มีลูกน้องออกด้วยนะ
ตี
ตาย
มีลูกน้องลูกน้องระวัง
ไปตีไปตีไป งัดอยู่
โอ้โหโคตรมัน
ตีไปตีไปตีไป
มันมาก
ไอ้เหี้ยโคตรมันว่ะไอ้เหี้ย
ตีไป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 
มันชิบหาย
ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองพอ
มันละมั่วด้วยเฮ้ย
ใช่ใช่
หลบหลบหลบทำหน้าที่ของตัวเองดีๆพอ
เหี้ยทำไม
เรา
หลบ
รู้สึก
บัฟเราบัฟบัฟบัฟ
หลบหลบ
สนุกจังวะ
พีบัฟพี
ผมไม่มีฮิวนะตอนนี้รอ
กด skill แบบนัวมาก
หน้าที่ผม ใช่ หลบก่อนงัด skill
เรามีฮิวสำรองอยู่ฮิวสำรองอยู่
ulti
ไอ้ลูกน้องมันต้องตีหมดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่สแกนสแกนสแกน
ถึงหน้าที่ผมแล้วไหมเนี่ยแป๊บนึง
ตัวโดมนะตัว
ชาร์จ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 
กลางด้วยกลางด้วยกลางด้วย
อ่ะ
โดมโดม
โดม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 
แล้วก็โดมเข้าไปด้วย
อยู่ไหนว่าคนกลางโดมเจอแล้ว
สแกนด้วยแหละน่าจะเห็นอยู่นะ
ที่คุณเจอแมว แก้แล้ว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 
ฮิวสู้เลย
นี่มายืนอยู่ริมริมนี่ไม่ตีเหรอ
ฮิวสู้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 
ระวัง
ตีไป
13 วิเหี้ยทัน
อ้าว
ตีไป
ไหมเนี่ย
หมดเวลา
ถ้า 13 วิก็คือเรา
หมดเวลา
หมด
damage
น่า
เวลา
ไม่ทันแค่นั้นแหละ
จะได้สักแป๊บหนึ่งนะ
เออตีไปเรื่อยๆก่อน
เอา
ไม่รู้อ่ะ
ตีไปเรื่อยๆก่อน
ปกติมันยังไงอะ
ยัดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวผมสแกนให้ ถ้าตีได้ก็ตี ถ้ามันไม่ end raid ก็ตีไป
ผมไม่ได้ตีนะงูอะ
เหี้ย
ตีไปตีไปตีไป
เอง
ตัวละทีอ่ะมันตีตัวละที
end raid เราตีไปเหลือเท่าไหร่
ทำไมส่งดี
หมดเออ
20 10 หรือ20 เปอร์
ตรงมาดี
15 15 15
ส่งมาดี
เออ
15ผมว่ามันอยู่ที่คนด้วยที่เอามาเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยน
เกือบละ
line up อ่ะมันก็เลยจะ
ไอ้
อีก feel นึง
เปลี่ยนแล้ว
skill ออกอีกไหมครับ
skill สิทธิ์พี่
แต่ว่า
แค่
อ๋อ
มันจะเอามาทำ damage แล้วก็เป็นธาตุไฟด้วยมันอาจจะทำให้เกราะแตกเร็ว
ไม่เอามาตัดเอามาทำเกาะ boss ให้มันแตกไว
เออที่โมลี่
เออ
อืมอืม
มันต้องการแต่ไอ้ขนนกไฟมันก็เป็นธาตุไฟ
ผมลองสังเกตดูเว้ยผม อันติไฟโชริวเคนเนี่ยเกาะมันก็ไม่ลดมันเหมือนมันตามแม็กอะ
ไอ้ ไอ้ขนนกไฟก็เป็นธาตุไฟนะโชลูเคนก็เป็นธาตุไฟ
ใช่ใช่
เกาะ
มันลดก็
ใช่เรา
มันตาม
ลด
ใช้อยู่
รอบ
เอามาใช้ธาตุไฟบีเอฟมันทำให้ boss เกาะมันแตกไว
ตอนนี้รู้สึกว่า damage มันยังปริ่มเราต้องแบบไม่รู้จะทำไงละเดี๋ยวถ้าไม่ผ่านจริงก็อาจไปทำของสักหน่อยแต่ก็จะเป็นตี้แบบดีตี้แบบเนี่ยแบบ เขาเรียกว่าเล่นลายนี้ดีๆอาจจะมีหลุดอะไรบางอย่าง
อันนี้คืออยู่ในดิสหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะปิดไมตี้
อยู่ในลิสต์หมดแล้ว
มันจะได้ไม่สะท้อน
ผมปิดตั้งแต่ในเกมแล้วไอ้เสียงสะท้อนนั่นนะ
ปิดเสียงในเกม
เผื่อใครไม่อยู่ในดิสจะได้ฟัง
ไลฟ์อยู่ด้วยเนี่ย ใน Facebook
เอ้า
เฮ้ยใครจะเก็บไอ้ลูกบอลนะ
ผมเลยเป็นคนสแกนอยู่
เดี๋ยวเราจะไปแต่งเสียงบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรนะพิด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 
แป๊บหนึ่งนะอย่าตีนะผมชัวร์ว่าผมเก็บไกตัวนี้มาแล้ว
นั่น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 
ได้ได้ได้
มันแต่งเสียงตรงไหนวะ
โอ้ได้ได้ได้
ตรงนั่นไงตรงที่ไอ้แต่ง
ไม่ใช่ว่ากดซ้ำแล้วมันจะทำตี
คล้ายๆกับห้องแต่งตัวเออไปกดแต่งในนั้นอะ
มี คนดูอยู่3คน
เขาเอาใจช่วยอยู่
ใช่เขาเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ให้ตายไว้ยกตีเร็วๆเขาเอาใจช่วย
ก็ผมดูแล้วหนึ่งไง
boss ไม่ใช่ใจช่วยเรา
ผมหนึ่งคุณเทมหนึ่งแล้วก็ใครไม่รู้อีกหนึ่ง
ใช่
มีสามพอดี
โอเคแม่ง
ก็อยู่
ดูกันเองแม่ง
ในดิสนี่แหละดูกันเองหมดเลย
stream เองดูเอง เปิดดูเล่นอีกสักรอบหนึ่ง
หมดเลยไหม
เอาเลย
ถ้า damage ไม่ไหวก็ตามนั้นนะ
แล้วก็ลาก boss ไปตรงนี้เลย
เนี่ย ใช่หลบดีๆ กดเร็วๆเหมือนเมื่อกี้พยายามใช้ skill ติดที่แบบ
คือถ้าคนก็คือต้องสแกนอ่ะต้องมีคนถึงจะเห็นเออ
อ้าวแล้วโมทำได้ยังไงตอนผมสแกนช้าหลบดีๆอืม
ก็เดาเอา ก็คือถ้าชาร์จผิดก็ตายหมดแค่นั้น
อืม
ปักแทงด้วยนะจ๊ะ
ผมก็กำลังสังเกตบอกนะถ้าถึงจังหวะผมสแกนรีบบอกก่อนก็ได้มันจะได้รู้ด้วยเพราะผมก็ดูแต่ว่าแบบบางทีอาจจะช้าไป
อืม อืม
เขาเล่นอยู่
ผมเอา skill ขโมยสำนักหอกมาด้วยนะ
เออตีไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวมันลดโอเคน่าจะไปถึง
สแกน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 
ของผมละ เห็นบ้างไหม
เหมือนไม่โดนนะ
อ้าวมันต้องสแกนอีก
มีชื่อ
มีชื่อมีชื่อมีชื่อโอเค
ทีนึงไง มีชื่อไหม
น่าจะแก้ถูกคนแล้วนะแก้ถูกแก้ถูก
สแกนซ้ำไหมมันจะแรงนะผมว่าหลบนะสแกนซ้ำมันจะเป็นชื่อผมอะเขาเนี่ย กดเล่นมั่วไม่ได้นะ ผมรู้เลย
อืม
แตก
ถ้าผมสแกนซ้ำอ่ะมันจะเป็นชื่อผมไว้คราวนี้
โดนแล้ววะ
หลบนะ ตีไป ถ้าครั้งแรกไม่โดนแสดงว่าไม่ได้อยู่ตรงในตำแหน่งสแกน ต้องเดาอะเขาเนี่ย
นกมาโดนทุกรอบเลย
เมื่อกี้น่าจะไม่ใช่ยามะเราไปชาร์จยามะแล้วเลือดพุ่มเลย
ตีไป หน้าที่ผมแล้วไอ้เหี้ยผมหลบไปนี้ก่อนมันดูดสแกนไม่ทันแน่มันดูด
สแกนสแกน โมลิ
ผมบอก
ใช่คือดูชื่อเพื่อนก็ได้บอกชื่อเพื่อนก็ได้
ไปรับยาไป
อ๋อโอเค อีเฉย
หลบออกมาหลบมามึนฮิว ฮิวฮิวฮิวสู้ไปฮิวสู้ไป หลบ
ไม่ได้เอาฮิว
ฮิว
สองงู
มานะ
สองงูสองงูสองงู
ครับครับ
หลบ โดนดูดนี่มันทำให้เสียจังหวะด้วยไหม
ไม่เป็นไรนกเดี๋ยวผมคนเดียวก็ได้มัน
หลบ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 
เราฮิวเราฮิวให้อยู่เราฮิวให้อยู่
ตีเองแล้วมันช้าตีแบบไม่มีของแล้วมันช้า
ใช่ มันทำให้เสียจังหวะพอดีบางจังหวะแม่งโดนดูดกับเสางูเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กับบอสดูด
อ่าโดนตัวอะไรไม่รู้
ตีไป
หมดแล้ว
ผมต้องสแกนแล้ว
สแกนสแกน
ที่บอส
เอ้ย
คุณเทม
เลยนั่นแหละ
เอ้ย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 
ตีอยู่
แก้แล้ว
ฮิวให้หลังจากสแกนหรือทำอะไรระหว่างสแกนนี้ฮิวสู้ไปเลยก็ได้เพื่อนเราไม่ตาย
โดนเกียงแฮว โดนพิษ
เพื่อนเราไม่ตาย
6,500
เดี๋ยวชุบอย่าลืมชุบเพื่อนด้วยนะ
ผมจะตายแม่งไม่ทัน
มันขึ้นไหมอะเรากดชุบไปแล้วนะ
ใช่ ตายสองรอบแล้วรอบนี้ ประมาณว่าเหมือนโดนพิษหรือโดนอะไรไม่รู้
ได้อยู่แต่ว่ายังตายน้อยอยู่
ไม่ทัน ใช่ตีไปเถอะไป
เรากดชุบยามาไป สองรอบแล้วนะ
อาจจะคูลดาวน์จะคูลดาวน์จะคูลดาวน์
ใช่ ติดคูลดาวน์ไหม นะ
มันคูลดาวน์50 ปีเองนะ
มันอยู่ที่หินเว้ยประมาณว่าแบบ
บอส บอสเกาะใกล้แตกแล้ว
ผมต้องไงนั้นนะ
สแกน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 
มันอยู่ที่หินด้วยกว่าจะ
ไม่โดนสแกนไม่โดนคน
แล้วจะทำไงอ่ะมันจะกดอีกทีได้ไหมอ่ะผมจะกดอีกทีนะอ่ะ
ได้อีกทีนึง ไม่โดนแล้ว
<laughs>
บอสเกาะใกล้แตก
หมาป่า
What
แล้วบอสเกาะใกล้แตกแล้ว
สองทีไม่โดน
<laughs> จะชาร์จใคร
คืออะไรอ่ะ
ชาร์จใครอะ
แล้วกดสามทีได้ไหมอ่ะกูกดสามทีแม่ง
มาออกมา
What happened
ไม่ได้แล้ว
บ้าไหมอ่ะแล้วมันไปอยู่ที่ใครอ่ะจะรู้ได้ไง
แล้วเราจะชาร์จใครอะ
เอาง่ายๆก็เหลือคนก็เหลือถ้าก็เหลือคนที่ ไม่อยู่ในบอสอ่ะแม่งก็ดูยากอีก มันอยู่จังหวะนั้นอ่ะ อันนี้ตายก่อน เราเรียกแก้พิษไม่ทัน
ว่าแตกไหม ไฟใส่อีกอืมเพลง
ผมต้องสแกนแล้ว
สแกนสแกน
เพลงเลยเพลงเลย
เนี่ยผมจะโยนที่บอสอ่ะถ้าใครหลุดออกไปก็อาจจะคนนั้นแหละไม่อยู่
หมัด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  ไปละ แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
เสาระวัง
แก้
แตก
ระวัง
แล้วแก้แล้ว
แตก
คือต้องพยายามตีแล้วเข้าที่บอสบ่อยๆ ไปอยู่แอบๆข้างๆมัน
แป๊บนึงนะขอตีก่อนเดี๋ยวไปตีงู
ไม่ใช่ ประมาณว่าแบบ
โอเคไปละ
อยู่ซ้ายหรือขวาของมันอยู่ใกล้ๆมัน เสางูนะมันเล็งมานะ
ใช่ใช่เสาเล็งที่มีงูออกมา
เดี๋ยวยูคนไหนเนี่ย
เสางู
เราคนสุดท้ายอะฝั่งเนี้ย
เสางู
โอเคโอเคเอาแลกกันแลกชีวิต
ตีไป ตีไปตีไปครึ่งหลอด ตีเข้ายากเหมือนกันแม่งบอลนี่ถึกจัด
แล้วงูหมดแล้ว
เดี๋ยวผมต้องสแกนแล้ว
สแกนสแกนสแกน
มีชุบไหมมีชุบไหม
ผมต้องฮิวให้แล้วอ่ะ
ฮิวอีกคนนึงโอเค กลางกลางต้องอยู่กลางแล้ว
โดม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 
โลโล
โดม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 พีวิวพอดีปม
โดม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 
เห็นไหมไม่ได้ ผ่านคือโดมไม่ได้มีปัญหาเว้ยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
อาจจะไปตายตรงที่สแกนบางจังหวะกับส่งพิษนั่นแหละแต่ก็น่าจะให้มันน้อยที่สุด เพราะบางทีมันก็เป๊ะทุกรอบไม่ได้นะ
เอา
อืม
หลบไป
มาแล้วป้ามาป้า
มาป่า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 
ตีแล้ว
ไอ้ผมเป็นหมาป่า
หลบไป ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยคน
ต้องทำไงอ่ะ
ตีไป
จะฮิวเป็นหมาป่าด้วยรอตาย
<laughs> ตีไป
เราตายใช่ไหม
รอ รอรอตาย
เราตาย
ตีไปตีไป
ไม่ก็ออกไปยืนแล้วรอเช้า
เออ
รอจนเช้า
ได้เลย ผมต้องไอ้นั่นนะ
สแกนสแกน
สแกนกรรมให้ ตีไป
บอสซัมบอสซัมบอสซัม
ฮิวให้จังหวะนี้ฮิวให้เพื่อนได้เลยฮิวให้เพื่อนได้เลย
แก้แล้ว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 
ถ้ามีฮิวกดฮิวสู้ให้เพื่อนได้เลยเว้ย
เอ้ยจะตายแล้วจ้า
ใช่ถ้ามีฮิว
อยู่อยู่เพิ่งเกิดใจะเย็น
ต้องเอาฮิวติดพี่มาผมว่าไม่งั้นมันไม่มีอะไรช่วยเพื่อนเหมือนพัดนั่นแหละต้องช่วยต้องมีคนช่วยกันช่วยเหลือกัน
ชาร์จชาร์จโล่
โล่โล่โล่
โอ้โห
อยู่
โลโลโลเข้าวงเข้าวง
ที่บอส อยู่ที่บอส ตีไป
เกือบไม่ทัน
หลบหลบหลบอย่าให้บอสดูดจริงๆดูดแสดงว่าดูดไม่เกี่ยวอะไรถ้างั้น3
ชุบชุบเหลือเท่าไหร่
สูดแล้วสูดแล้ว
รอบอ่ะ ผมเห็นมันดูดหลายรอบอยู่
แต่ว่ามันชุบไม่ได้แล้วตอนนี้
ดูดก็หลบหลบเอา
ดูดไม่เกี่ยวนะจริง
เอาหมดแล้วเหรอ
หลบพิษสวนไหม
ๆเออ
เสาเสาเสา
ปูนะ
สแกนสแกนสแกน
ดูดไม่เกี่ยวอ่ะก็คือยัดไปเลย
อ่าไม่ได้ไม่ได้
ดูดมันทำให้เสียจังหวะอย่างเดียว
จังหวะโดน damage มัน ใช่
มันทำ
จังหวะโยนพิษอย่างเดียว
ใช่อยู่มันทำให้เสียจังหวะอย่างเดียวเลย
ไม่เป็นไรแต่ว่ามีโยนพิษจังหวะสองนะ น่าโดน
อ่าไม่รู้จะชาร์จใครอ่ะถ้าชาร์จผิดตายแน่
ถ้าไม่โดนทำยังไงดี ชาร์จกูหรือเนี่ยมั่วหรือเปล่ากูตายวะ ไม่รู้ชาร์จใครมาโยนใส่ผมเฉย
บอสมันเหลือ36เอง
เออชาติไทย
เออใช่บอสมันเหลือสามเออ
เวลาเหลือตั้ง 90 วิมีโอกาสนะเนี่ย
จะแตกก่อนหรือเปล่าดีกว่า
ตีไปก่อนทันไหมชุบไม่ได้นะตีความหวังหมู่บ้านแต่ก็ยากอยู่นะ damage 2 heal 4
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ลองเล่นไปก่อน
แตก
เล่นไปก่อน
ไม่เป็นไร
ตายหมด
เรายังยายังอยู่ที่เราอยู่ยายังอยู่ที่เรา
เออใช่ใช่ มีกุนเชียงแมวมีโมลิแล้วก็มีเทม
แต่ไม่
ฝากฮิวด้วยนะจ๊ะ
โมลิแน่นอน
โมลิ
โมลิแน่นอน
เอ้าฮิว
โมลิแน่นอน
อ้าว
ตาย
ไปแล้ว
อ้าวชัด
ใช่ไหม โมลิไหมโมลิตาย
ไปเกิดละเหมือนจะโดนพิษไหมเมื่อกี้
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
ไม่ได้ถ้าไม่มีคนสแกนมันก็จะยิงมั่วไม่ได้ส่งยาให้
เออ
เราไปได้แล้ว
มั่วไม่ได้เลย แต่ ส่งยามั่วไม่ได้
เซตท่าน้ำเขียว
เราอย่าไปกลัวท่าดูดของมันด้วยเอาจริงๆเรางัดมันรัวๆแล้วก็เล่นแค่
หาป่า เอาจริง
ไม่ได้
เฟสสแกน
มันไม่ได้น่ากลัวนะไอ้ท่าดูด
กับส่ง ใช่เล่น
มัน
จริงๆ
แค่เฟส
ไม่ได้น่า
ก็ตกใจจะกด
สแกนนะ
กลัว
อย่าหลุดจาก
ทำไม
มาก็จบแล้วถ้าดูด
วงเนี้ยอย่าหลุดจากวงกลมเนี่ย
ใช่ทำไมเล่นเล่นไปแล้วสนุก
ตีอ่ะอย่าหลุดจากวงกลมสีทองเนี่ย
เกมแม่งบั๊กเป็น motion blur ตลอดเวลา
หรือไม่ก็ อ ยู่รอบๆ boss อย่างเดียวอย่าไกลๆพอสแกนไม่ได้แล้วก็ไม่รู้แล้วคราวนี้ก็ random แล้ว
เล่นเล่นไปทำไมสนุกเฉย
ผมก็
ตัวผมมันเป็นเบลอๆตลอดเวลา
มันไม่ได้เครียดเลยนะบอสมันถ้าเราทำเป็นอ่ะเขาแม็กเป็นไม่เครียดหรอก
เออมันลุ้น
จะเล่นอีกไหมหรือว่าพัก
เข้าสู่ มิติวิญญาณไปแล้ว
เดี๋ยว กินยา
เล่นอีกก็ได้เอาลองเล่นดีๆผมว่าเราก็เริ่มเข้าใจแล้ว
คีก่อน มีใครจะเป็นหมอแทนเราไหมเดี๋ยวเราจะรับพิษไว้เอง
ไม่มีใครอยากเป็นหมอมีใครอยากเป็นหมอบ้าง
<laughs> มีใครอยากเป็นหมอไหม
เรียนไอทีมาเป็นหมอไม่ได้
ไม่มีใครอยากเป็นหมอเว้ย
หอน
ตัวยูเหรอ
หมอ
มันตัวยูเร็วสุดนั่นแหละผมว่า
งั้นก็ไม่ต้องสนใจดูดเนาะตีตีอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องสนใจดูดงัดไปเลยแล้วก็อย่าห่าง
เดี๋ยวเราเอาฮิวสำรองมาแล้ว
boss มากพอสแกนเข้าไปมันไม่เห็นอย่า
ส่วนตัวเลขก็ไม่ต้องสนแม่งแล้ว
รู้สึกว่ามันจะไม่ส่งชื่อให้คนที่เป็นผีหรือว่าไอ้รอบๆด้วยไหมอ่ะ มันจะส่งให้เฉพาะคนที่ยังมีเป็นคนอ่ะ
มีส่ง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 
มันส่งให้คนเป็นผีอีกเหรอแล้วจะไปสแกนผีไงเอ้ยจะไปส่งหมอ
ไม่
ยาให้ผีได้
ก็ไม่น่าจะไอ้นั่นแล้วนะต้องไปคิดไม่น่าจะอยู่ที่ผีแล้วนะ
ใช่ไม่อยู่ที่ผีอยู่ที่คนที่ตี boss นี่แหละ
ก็เลยตัดสินใจชาร์จพี่เอกไงก็เลยตายเลย <laughs>
ชาร์จมั่วมั้ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เป็นไง
เราลงมา1
นะ
ชั่วโมง20 นาทีแล้ว
เฮ้ยน้อยถือว่าเป็นเวลาน้อย
ทำไมผมรู้สึกแค่10 นาทีเองวะ
น้อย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 ถ้าเทียบกับเกมอื่นน้อย
ยังไม่ ใช่ไม่ถึง10 ชั่วโมง จริงๆ2 ชั่วโมงก็ล้าแล้วนะเริ่มล้าแล้ว ชั่วโมงนี้ก็เริ่มล้าแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
กดถูกใช่ไหม
ชั่วโมงนั้น buff ยาหายหมดแล้วนะใครกิน buff อะไรก็ต้องกินเพิ่มแล้ว
เรากินยาแล้วนะ
ยามันอยู่ได้แค่ 2-30 นาที15
เราเพิ่งกดคีย์ไปแล้ว
กิน
นาที
ถ้าพร้อมก็บอกนะจ๊ะ
ซาลาเปา
เดี๋ยวแบตจะหมดแป๊บนึงนะ
นะ
ชาร์จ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 เดี๋ยวแบตหมดปุ๊บ ยูหาย
เคยเล่นอยู่แล้วจอดับไปเลยไหม ตอนนั้นน่ะ
ตอนนี้เกมผมมันบั๊กว่ะแม่ง motion blur ตลอดเลย
ผมก็เคย ผมก็เคยเล่นเล่นอยู่แล้วจอดับ
ไม่ รีก่อน